บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า ดูด่วนล่าสุด ใครมี สิบ ข้อนี้ไม่ได้สิทธิ์ ดูเลย มีคุณไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า นะครับ นี่คือล่าสุดเลยนะครับสำหรับ สิบ ข้อที่ผมจะบอกในคลิปนี้ ถ้าเกิดคุณมี สิบ ข้อนี้ คุณจะไม่ได้สิทธิ์นะครับ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีทุกข้อนะครับ ไม่ ไม่มีทุกข้อนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณมีทุกข้อเลยก็ไม่ได้แน่นอน แต่มันจะมีบางข้อนะครับผม แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็สิบข้อนี้เนี่ยสำคัญทุกข้อนะครับ เดี๋ยวเราติดตามไปทีละข้อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ คุณไม่ควรมี สิบ ข้อนี้เลยนะครับ ที่คุณจะได้สิทธิ์ แต่ถ้าเกิดคุณมี สิบ ข้อนี้ ยังไงคุณก็จะไม่ได้สิทธิ์นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกข้อนะฮะ โอเค เรามาดูกันไปทีละข้อเลยนะครับ แล้วเช็คไปพร้อมกันว่าคุณมี สิบ ข้อนี้หรือเปล่านะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือไม่มีสัญชาติไทยนะครับ คุณมีหรือเปล่า คุณเป็นคนสัญชาติไทยไหม ถ้าคุณไม่เป็นคนสัญชาติไทย คุณไม่สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าจะปีไหนนะครับ ปี หกห้า ก็ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเป็นสัญชาติไทย คุณไม่มีข้อนี้ คุณยังคงมีโอกาสได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีสัญชาติไทย คุณไม่สามารถลงทะเบียนได้นั่นเองนะฮะ ต่อมาข้อที่สอง มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีเนี่ยได้ แต่หากว่าคุณมีอายุน้อยกว่า สิบแปด อาจจะ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด นะครับผมก็ไม่เด็กขนาดนั้นนะครับ ผมก็พูดประมาณนั้นนะครับ บางท่านอาจจะ สิบ สิบหก สิบห้า สิบ สิบเจ็ด อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือน้อยกว่า สิบแปด ปี ผมเขียนให้อีกอันหนึ่งดีกว่า ณ วันลงทะเบียนด้วยนะครับ ณ วันลงทะเบียน สมมุติว่าวันลงทะเบียนเนี่ย วันสมมุติว่าลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่นะครับ สมมติว่าวันลงทะเบียนพรุ่งนี้นะครับผม สมมุตินะพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันเกิดคุณ อ่า แต่ว่าวันนี้เนี่ย เอา เอาแบบนี้ดีกว่า สมมติว่าวันลงทะเบียนนะครับผมพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่วันเกิดของคุณ พรุ่งนี้ไม่ใช่วันเกิดของคุณ เป็นวันอีกอาทิตย์หน้านะครับ ก็คือพรุ่งอาทิตย์หน้าคุณถึงจะอายุ สิบแปด มันเลยวันลงทะเบียนไปแล้วนะครับ แบบนี้เนี่ยถือว่าอายุน้อยกว่านะครับ หรือว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ พอถึงวันลงทะเบียนคุณยังอายุไม่ถึง สิบแปดแหละพูดง่ายๆ พอถึงวันลงทะเบียนคุณยังอายุไม่ถึง สิบแปด คุณก็จะไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ลงทะเบียนได้ก็ไม่ได้สิทธิ์นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อที่สอง มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีนะครับ คุณมีข้อนี้ไหม ข้อที่สามครับ มีรายได้บุคคลเกินกว่าหรือมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ คุณเช็คตัวคุณนะครับ ในปีที่แล้วก็ได้นะครับ หรือไปปีไหนก็แล้วแต่ลองคำนวณดู หรือในปีปัจจุบันลองคำนวณดูครับว่ารายได้ต่อปีของคุณเนี่ย เอาทุกเดือนเนี่ยมาเฉลี่ยแล้วนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ย กี่บาทต่อปี เกิน หนึ่งแสน บาทหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณตอบว่าคุณเกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี นะครับ มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี คุณจะไม่ได้ บัตรสวัสดิการ ไม่ได้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่ารายได้คุณน้อยกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี อันนี้มีโอกาสได้นะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาข้อที่สี่นะครับผม ข้อนี้มีทรัพย์สินทางการเงินนะฮะ ที่เกิน หนึ่งแสน บาท เช่นเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์ตราสารหนี้ คุณมีเกินหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าคุณมีเงินฝากธนาคารเกิน หนึ่งแสน บาท มีสลากออมทรัพย์ มีตราสารหนี้ มีทรัพย์สินทางการเงินพวกนี้นะครับ เกิน หนึ่งแสน บาท ถ้าคุณตอบว่าคุณมีเกิน คุณมีข้อนี้คือคุณไม่ได้สิทธิ์นะครับ โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณมีน้อยกว่า หนึ่งแสน บาทไม่เกิน คุณมีสิทธิ์นั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่ห้าครับ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมายนะครับผม หรือเป็นเจ้าของทรัพย์สินพร้อมที่ดิน มีบ้านหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยเกิน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับ หรือห้องชุดมีพื้นที่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร กรณีเป็นที่อยู่อาศัยใช้ประโยชน์จากที่ดินครับเพื่อการเกษตร คุณมีพื้นที่เกิน สิบ ไร่นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับผมหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมีทาวน์เฮาส์เนี่ยเอาง่ายๆผมสรุปให้ทาวน์เฮาส์เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ห้องชุดเกิน สามสิบห้า ตารางเมตร แล้วก็ประโยชน์พื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยมีเกินกว่า สิบ ไร่นะครับ คุณถ้าคุณมีข้อนี้คุณไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่เกินนะครับ ไม่เกิน ห้องทาวน์เฮาส์เนี่ยไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับ ห้องชุดไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร แล้วก็ ที่ใช้ประโยชน์ทางการเกษตรเนี่ยไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ แบบนี้ถือว่ายังมีโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีข้อนี้เป๊ะเลยนะครับ เกินหมด ไม่ได้แน่นอนนะครับ ต่อมาข้อที่หกครับ มีการใช้ประโยชน์ที่ดินไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะครับ เกิน หนึ่ง ไร่นะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าที่ดินที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะครับ ถ้าคุณมีเกิน หนึ่ง ไร่ อันนี้ก็คือจะไม่ได้นะครับ คุณมีเกินไหมนะฮะ ลองดู แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เกิน คุณมีโอกาสได้นะครับ ต่อมาข้อที่เจ็ดครับ รายได้ครอบครัวเนี่ยมีจำนวนเกิน สองแสน บาทนะครับ ต้องมีต่อปีด้วยนะฮะ ของครอบครัวคุณเนี่ยมาคำนวณกันแล้วทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะพ่อแม่ลูกนะครับ ทุกคนเนี่ยมาคิดหมดเลยนะครับ จะอายุน้อยมากคิดหมดนะครับ เอามาหารเฉลี่ยนะฮะ สมมุติว่ามี สามคนพ่อแม่ลูกนะครับ ก็เอามาหารสาม สมมุติว่าพ่อได้ พ่อได้แปด แปดหมื่นนะครับ แม่ได้แปดหมื่นนะฮะ ลูกไม่มีไม่ได้เลยนะครับ ก็รวมกันเนี่ยแสนแปดนะครับ ต่อปีนะครับ อ่า แปดหมื่นแปด แปดสองสิบหก อ๋อ แสนหกนะครับ แปดหมื่นบวกแปดหมื่น แปดหมื่น เอ่อ แปดหมื่นบวกแปดหมื่นนะครับ ก็เท่ากับแสนหก แสนหกต่อปีอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้นะครับ ถือว่าได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินนะครับ เกิน สองแสน บาท เช่นนะครับ สามีเนี่ยได้แสนห้าต่อปีนะครับ ภรรยาได้ แปดหมื่น นะครับ สมมุตินะ ต่อปี อย่างเงี้ยคือรวมกันแล้วนะครับ แสนห้าบวก แปดหมื่น เป็น สองแสนสามหมื่น ต่อปี เกิน อันนี้เนี่ยจะไม่ได้นั่นเอง ถ้าเกิดคุณมีข้อที่เจ็ด รายได้ครอบครัวเกิน สองแสน บาท ต่อปี ก็คือไม่ได้นะครับ ต่อมามาข้อที่แปดครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าครับ ไม่ยอมไปลงทะเบียน อันนี้คือจะเน้นไปที่ คนที่เข้าร่วมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในรายเก่า ใครที่เป็นรายเก่าก็คือทุกคนที่เคยเข้าร่วมอยู่นะครับ และเคยได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ผ่านมานะครับผม แล้วไม่ยอมไปลงทะเบียนใหม่ อันนี้เนี่ยถ้ามีข้อนี้ไม่ลงทะเบียนใหม่ก็จะไม่ได้นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็ make sense ง่ายๆครับข้อนี้ ต่อมาข้อที่เก้าครับ ข้อที่เก้าก็คือใช้บัตรประชาชนรุ่นเก่าในการสมัครนะครับ บางท่านไม่ยอมไปทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ใช้บัตรประชาชนรุ่นเก่า อันนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณไม่ได้ เพราะว่าในรอบปีหกห้านี้ครับ จะใช้บัตรประชาชนใช้สิทธิ์แทนบัตรสวัสดิการของรัฐได้นะครับ จึงต้องใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ในการสมัคร ดังนั้นข้อนี้เนี่ยยังเตรียมตัวได้นะครับ ให้คุณไปทำบัตรประชาชนให้เป็นรุ่นใหม่ เรียบให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อพร้อมที่จะใช้นะครับ เพื่อพร้อมเพื่อเขาเปิดลงทะเบียนปุ๊บคุณก็ไปสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีข้อนี้บัตรประชาชนรุ่นเก่าในการสมัคร คุณจะไม่ได้สิทธิ์นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่สิบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะต้องไปเสียเวลาทำเป็นรุ่นใหม่แล้วค่อยไปทำนะครับผม แต่ก็ถ้าเป็นรุ่นเก่าจริงๆเอารุ่นเก่าไปทำก็จะไม่ได้นะฮะ ต่อมาข้อที่สิบ ลงทะเบียนไม่ทันกำหนดเวลาครับ ซึ่งมันกำหนดเวลาเนี่ยยังไม่กำหนดชัดเจน แต่ถ้ากำหนดชัดเจนมาแล้วครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปีหกห้า แล้วคุณลงทะเบียนไม่ทันในกรอบเวลาที่เขากำหนด อันนั้นคือคุณจะไม่ได้สิทธิ์นั่นเองนะครับ หวังว่าคุณจะเคลียร์ข้อนี้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือ สิบ ข้อนะครับ คุณมีไหมนะครับใน สิบ ข้อนี้ ถ้าคุณมี นะครับ สิบ ข้อนี้ คุณ จะ ไม่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า นะ แต่ก็จะมีบางข้อที่ผมได้พูดไปแต่ละจุดนะครับ อย่างเช่นข้อที่บัตรประชาชนรุ่นเก่าคุณสามารถแก้ได้ไปเป็นรุ่นใหม่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ลงทะเบียนไม่ทันก็ทำไม่ทันนะครับ รายเก่าก็ไปลงทะเบียนให้ทัน ไอ้สามข้อนี้มันยัง สามารถจะแก้ไขได้ ส่วนข้ออื่นรายได้อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องอิงตามจริงไปนะครับ พื้นที่ประโยชน์อะไรที่ผมเล่าให้ฟังแต่ละข้อนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะศึกษาว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยในปี หกห้า จะลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้าง ผมมีสรุปเอาไว้ครับ เป็น หก สถานที่ เดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับ วันนี้มาแจ้งเรื่องสำคัญเร่งด่วนให้ทุกท่านได้ทราบกัน ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรเพิ่มเติมอีก ผมจะรีบแจ้งให้ท่านได้ทราบครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ